สวัสดีครับผมช่องวัยรุ่นดูไบนะครับ วันนี้ก็จะมาทำความสะอาด ให้พื้นที่ที่ปลูกกระท่อมนะครับ ก็ ตัดยูคาไปยูคามันก็ขึ้นนะมาบางหมดเลยผมก็ได้มาถางป่าถางอะไรให้ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ งามดีนะครับ งามแน่ครับอนาคต นี่เพิ่งมาเสียบไว้ก็ ติดแล้วนะครับอันนี้ติดแล้ว ก็กำลังงามนะเพื่อน นี่ก็จะเป็นเหรียญทองนะครับ นี่หางกั้งหนอนล่อไปแล้วครับ แถบนู้นทั้งแถบเลยนะครับ ก่อนฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ดูดีนะมันมีกระท่อมก็มีนะ เด็ดเอาไปเลยกระทุ่ม ปาดตามมันออกก็ได้ ตอนนี้ใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ ก็อันนี้ก็ มันกิ่งหักนะก็เริ่มติดแล้วตรงนี้ติดแล้ว เอาเท่าที่ติดนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆว่าไงครับมีกี่ปีนะครับ ใหญ่มากนะครับ ถาวงถาวันเอาล่อออกให้หมดเลย มันขึ้นในพันหมดแล้ว อืม อืม นี่ครับเถาวัลย์มันขึ้นมาม้วนหมดแล้ว คืออันนี้ จะมีอยู่สองยอดที่ผม ได้มาจากการซื้อกระท่อมไม้นะครับแล้วมันมียอดติดมาด้วย มียอดติดมาด้วยผมเอามาเสียบนะครับ ติดเฉยเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ต้องแกะแล้วนะครับไม่แกะเดี๋ยวแผลลึกนะครับ นี่ครับอันนี้คือยอดไม่เดินนะครับเสียบให้แล้วเสียบขายลูกค้ายอดไม่เดินนะครับอยู่ไงอยู่งั้นนะครับอย่าไปรอนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับเอามาเสียบนี่ดีกว่า ไม่นานก็ได้กินนะครับ เอาถุงออกด้วยเลยอันไหนติดแล้วเอาถุงออก คัตเตอร์ไม่ได้หยิบมาเว้ย ตอนนี้เป็นข้อตาเก่านะครับ ก็ได้เสียบไว้ คือผมเสียบแล้วยอดมันไม่เดินเนี่ยมันอยู่ไงอยู่งั้นผมก็เลย ตัดซะ นี่ครับอันนี้คือสามยอด กำลังงามนะครับ ส่วนนี้จะเป็นข้อตา ข้อตาเหรียญทอง ก็เสียบเยอะเปอร์เซ็นต์ติดก็เยอะนะครับ แล้วก็เลือกไว้เลยจะเอาไว้กี่ยอด ก็เหมือนธนาคารนะครับเพื่อนๆ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปเสียบทีหลังนะครับ เพราะเราเราก็ต้องทำกระท่อมอยู่แล้วนะครับ คือความต้องการมันไม่พอครับ มีเยอะเท่าไหร่ผมว่าก็ไม่พอต้องเสียบเพิ่มอยู่ดี งั้นก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ